มัวไปลงอยู่ทิศ อุดรและอีสานจงลงมาสู่โลกสินสการเป็นมงคลจงลงมา สถิตอยู่ในตนเหมือนดังเคยขวัญพนาคเอ่ย มาเถิดมามาพอ มา ขวัญเจ้าอย่ามัวไปลงอยู่ในน้ำเป็นเพื่อนปลาขวัญเจ้า อย่ามัวไปลงอยู่ในน้ำเป็นเพื่อนข้าวกินก็เกิน
เอาไอเดีย
ขวัญเจ้ามาเข้ารูปและเข้ากายขวัญพนาคเอ่ย
ถือถือไว้ก่อนนะ
มาเถิดมาขวัญพ่อ มา ขวัญเจ้าเอ๋ยพ่อจะผูกมือซ้าย
สวัสดียาย
ขวัญมาพ่อจะผูกมือขวา
ยัง เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
ขวัญอยู่เอวิกาสยสุภา
<laughs> เพิ่งมาถึง ก็เป็นผู้เฒ่ากันหมดแล้วนะ
พ่อเอ๋
<laughs>
ย เจ้าไม่รู้หรือคือพระปิตุรงค์บรรจงรัก พระโพธิญาณวังขามวัตตะ สงสารยากที่บุคคล จะข้ามได้นะพนาคเอ๋ย พอเรียกว่ามามาอย่ามัวทำนา สิมองมองมาจูงมือพ่อแม่ ขึ้นไปวิมานเถิดพ่อนามน มน สอนหนักไปพรมเลยเธอเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา หนักไปฟังเด้อจะสอนจักแวบสอนเป็นคฤหัสถ์ รุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วจึงจะได้ให้เจ้าขึ้นคานหามทอดสันฐานตามดูสวัยทอดทุ่งชัย ดูหอยระยาคนแห่นาและดูงามทำตามทักษิณสามรอบเมื่อจะย่างเท้าเข้าสู่โบสถ์ ว่าจะบวชโปรดแทนคุณบิดามารดาพระอุปัชฌาย์พระทานก้มกราบสำเร็จใส่ยก ผ้าไตรขึ้นวันทาถอยออกมาเป็นที่สุดสัพพบุตร ได้สวดธรรมท่านทำตามพระบัญญัติแล้วก็สวดยัดชื่นชันชายพระโรพระสงฆ์รอบ จึงอวยชัยท่านผู้ใหญ่ให้ยถาญาติกาก็กรวดน้ำถวายทานอยู่เออัด ทั้งเภสัชและธูปเทียนจะกล่าวถึงองค์ที่บวชใหม่มาข้าจะสอนจะไว้แต่ยังเป็น คฤหัสถ์อุตสาห์บัญญัติรักษากิจอย่าให้ผิดทางวินัยเอาใจใส่ ทางกุศลสวดมนต์ครองผาบลงอาบัติท่านเจ้าวัด จึงมีจิตถ้าผิดพลั้ง ให้ไถ่ถามอย่าทำตามอำเภอใจถ้าผิดไปจะเกิดโทษอย่าโกรธ และงองอนทรงท่านสอนจงจำคำอย่าทำอย่างคฤหัสถ์ออกวัดเที่ยวต่อไก่ ไล่นกตกเวลาเย็นเล่าจะอย่าออกไปเอาจีวรมาเคียนพุงนุ่งลอยชาย กระรุยกระรายทำสำนวนไม่ควรแก่เองเป็นสัมมณะขอให้สละ จนสิ้นอย่างบริสุทธิ์อย่ามีพิรุธในพระศาสนาเจ้าอย่าทำชั่วช้า ลามกจะตกนรกอเวจีมาทั้งนี้ข้าจะสอนเจ้าไว้ บวชเป็นสงฆ์อย่าถืออย่าทอนขบชันหมู่มารจะเบียดเบียนให้พอตั้งใจภาคเพียรเรียนเอาให้ได้การบวชเป็นสงฆ์อย่าเอาแต่บาป มาใส่ตัวพออย่าทำชั่วขอให้พ่อรักษาตัวไว้ ให้ดีรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้เป็นวันประชุมสาวๆหนุ่มๆ เขาชวนกันมาขัดแห่พ่อนาคเอ๋ย จะสอนไปมากก็จวนเวลามาย่ำเย็นเราก็พูดแต่พอรู้พอเห็นพี่น้องที่นั่งอยู่ซ้ายขวาให้ลั่นของขึ้นสามทีโลร้อง เอา ชัย
โอ้
สันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหัน
ย โอ้ ยโอ้
ตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส
ย โอ้ ยโอ้ ย ไม่มีฟัน
มีพี่น้องมาผูกขวัญมาปะเนี่ยอยู่เป็นจ่าวาดเลย อ่า <laughs> เดี๋ยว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 หลวงตาก็เกษียณแล้วเองขึ้นแทนหลวงตา <laughs> หลานหลวงตาเนาะ
ร้านหลวงตา
<laughs> ได้เมียยัง
จ้า
ได้เมียยังอ่า
เคยลูกกูเคยมาอยู่ด้วยที่นี่ เขาให้ไปคุยนางไม่ไปคุยมันก็บอกนางมันบอกว่าไม่ต้องไปคุยแม่
อ่า
คนมันก็หกเต็มไม่เอาเขาเขานำมาเฝ้าอยู่ตรงเขาเหรียญนู่นน่ะ ไม่ได้ไปหาเขาเขามาเอง ละเลย
พอไม่ได้พอจะดอกเนาะ
เออขวัญเอ้ยบวชอยู่ในทุ่งในป่าอยู่ไฮ่อยู่นาบวชอยู่หัวอยู่สวนมาเด้อมื้อนี้ เออเออสันวันดีบวชไปเป็นอุปัชฌาย์เด้อล่ะเด้อสาธุเออเอาดีมันงามแม่
เอาได้วัดได้วัดแล้วเนาะ
อ่าหมดคนยาง อ่าหมดก็หมดก็เงียบคืนทีนี้อามานั่งล้อมๆจะได้เวียนเทียนนั่งล้อมๆกันมานะใครยังไม่ได้ผูกมาผูกเด้อมา ขยับขยับมาไกลๆเด้อจะได้เวียนเทียนนั่นทางหนาขยับขยับมาไกลๆใบสีเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องวุ้งไกล ขยับมาขยับมา อ่าขยับขยับมาทางหนาขยับมาไกลๆจะได้เวียนเทียนขยับมาขยับมา ขยับมาไกลๆขยับมาไกลๆเออ มาไกลๆใบสีนี่ก็ได้ไม่เป็นไรดอกจะได้วงมันจะได้ไม่กว้าง ปิดพัดลมก่อนดูเทียนจะดับ ปิดพัดลมเทียนจะดับ
ปิดก่อน กดพัดลมให้แน่ ลุกลุกขึ้นปิดพัดลมให้แน่ ปิดใน เทียนจะดับ ปิดคือว่าเปิดนะพัดลม ปิดพัดลมก่อน ปิดอยู่
เครื่องเสียงไม่มีเพลงเวียนเทียนนี่เครื่องเสียงมีเพลงเวียนเทียนไหมมีเพลงเวียนเทียนก็เปิดเพลงเวียนเทียนนะจังหน่อย เครื่องเสียงมีเพลงเวียนเทียนไหม อ๋ออ๋อ
พัดลมตัวข้างหลังน่ะปิดก่อนสิ
อาอาปากค่อยสูดเอาควรเทียนเด้อ พันไว้ก็คืนให้นาคนอนไว้บนนอนไว้เนี่ย วางไว้คนข้าวนาค แม่ป้อนข้าวนาค นาคจะได้รำลึกถึงว่าแม่แค่ป้อนแก่น้อยมาจนใหญ่ตอนนี้ก็ต้องป้อนอีกเป็นครั้งสุดท้าย แกเอาแต่ไข่แดงแล้วก็ขยำเขา คนๆก็ เก่งมากเลยอยู่ไม่ได้นะ
ไม่เกี่ยว
โอ้
เขาให้กินข้าวตะเกลือคือให้ใช้ความอดทน อดอยากอดทน ในความหมายมันที่ป้อนข้าวก็เกลือ <coughs> ตักเต็มๆชนเลย <laughs> เดี๋ยวจะติดคออีก <laughs> ตักน้ำมะพร้าวเต็มๆชน
อย่าไปปนแรงไป
ตักน้ำมะพร้าวช้อนหนึ่งเออ
อันนี้ก็ ดวงตามีเพื่อนเยอะแยะเลย ตั้งหกองค์นี้นี่มาอยู่จำพรรษาอยู่ มาอยู่น้องเพิก
อ่าพอ
อันนี้ก็อยู่น้องเพิกคือกัน
อ่า ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้
ทางนั้นเขาไป
อ่ารับตาเสียงโชคที่นี่
เอารับตาจับ
รับตาจับขนมในบายสี ขยับมาใกล้ๆยืนก็ได้ ยืนก็ได้นั่งก็ได้เอาแต่ถนัด
ตา
กินมานั่งแล้วบัดนี้เลยนะ กินแล้ว
งานนั่งเล็ด แน่แน่นอนไหมเนี่ยมันมันจะสวนตะคำทำนายเดินนี่
นั่งเล็กมันไงเนาะ
<laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทำนายเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียกำลังใจ
เคยจับนางเล็กแค่นี้
เออ
เหนียวตั้งไหนไรกว่าจะ ที่มันออกมาแบบนี้
อ่านาคยกขวดยกขวด
ไม่ต้องพูดมากแต่ว่าไอ้ดวงทีเบอร์ไง เอาไอ้นางเล็กคือกันเนี่ยบวชเดือจีเป็นสานี่ ไม่ใช่ธรรมดา
อ่าเรียบร้อยแล้วทีนี้ ดูดูอ่าเป็นอันว่าเสร็จพิธีแล้วทำขวัญนาควันนี้อาก็เก็บได้ขนมในบายสีก็แจกพี่แจกน้องกินได้ เสร็จเสร็จอานาคไปนั่งตามสบายทีนี้ถอดเสื้อถอดผ้าตามสบาย <coughs> เอาแค่นี้เนี่ย ฮะ เอาจะเก็บหาได้มาเก็บแจกกันกินบ้าขนมในบายสีนะเมื่อ เสร็จเรื่องเลย
แล้วให้เล็กบ่อยๆเก็บไปได้
ก็แล้วแล้วเดี๋ยวนี้แล้วแล้วเก็บของได้แล้วเมื่อแล้ว
ตา
หากระตา
อืมอืม
จะเอาถุง ฮะเอาอะไรมา
แล้ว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 ทำไมอ้าว
อ่ะ เอานี่เอาถุงใหญ่
เก็บออกมานั่นแหละอ้าว เอา ไว้ มีผ้าห่ออันนี้ไหมเนี่ย เงินเรียกขวดนี่ให้นาคให้นาคเอาไปห่อไปไว้ไปซื้อโอวัลตินซื้ออะไรไม่อะไรฉันกลัวจะชิน
เอาผูกแขนอีกแน่คนนะผูกแขนอีกแน่
อ้าว
เจ้าสาม
<laughs>
ต้องสั่งผ้า เอา
เก็บมันได้แล้วใบสีก็เก็บใส่ถุงไว้ไปเอาไว้เป็นร้อยน้ำ
ไม่เลย ร้อยเปียงออกไป เอานางลง
ยังไม่ยังไม่มีใครผูกเมื่อนี่น่ะ
อันนี้